นี่ตำรวจ ยกมือขึ้น อยู่นิ่งๆ ไปกันได้แล้ว
ความกลัวคือเครื่องมือ เมื่อแสงไฟนั้นส่องขึ้นฟ้า มันไม่ใช่แค่การเรียก มันคือการเตือน
ฉันพยายามที่จะติดต่อแกตั้งนานแล้ว
แล้วแกทำอะไรลงไป นี่คือถังดินปืน แล้วริดเลอร์คือไม้ขีดไฟ
ฉันดูแลตัวเองได้
ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปไม่นานคุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะ
ผมไม่สนว่าคุณจะเป็นยังไง
คุณมีแต่จะทำให้เรื่องแย่ลง
โอ้เบาได้เบาหน่อยนะรูปหล่อ แกเป็นเหมือนที่เขาว่าใช่ไหมเนี่ยฮะ
บางทีเราอาจไม่ต่างกันมาก คุณคือใครใต้หน้ากากนั้น
ฉันคือการล้างแค้น
อะไรเอ่ยสีดำ และช้ำ มีคนตายอยู่รายรอบ ตัว พระเจ้าช่วย แกเสร็จฉันแน่ แกเสร็จฉันแน่
The Batman.